คอมโบนี้เป็นคอมโบที่พาผมขึ้นโพเดียมมาได้มากที่สุดในทุกๆคอมโบที่ใช้มาเลยครับ โดยคอมโบนี้ก็ไม่ได้เป็นคอมโบที่มีความเก่งเป็นพิเศษอะไร แต่เป็นคอมโบที่มีความเสถียรมากๆครับ คลิปนี้มารีวิว ห้า อันดับคอมโบที่ผมชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยแต่ละคอมโบที่ผมเอามารีวิวนี้จะเป็นคอมโบที่ผมมีเรื่องราวประทับใจในช่วงเวลาที่ผมเอามาใช้แข่งและมี performance ที่ดีมากๆ จะมีคอมโบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า Shark แปด สามหกศูนย์ High Needle คอมโบนี้เป็นคอมโบที่ผมใช้มาตั้งแต่สมัยตอนต้น gen ตอนที่ยังมีเบออกมาแค่ หก ตัวคือดันซอสเฮลไซไนชิววิสาดแอโร่ไนแลนซ์และ Shark แปดครับ โดยในสมัยนั้นผมจะยังใช้มือถือในการถ่ายทำคลิปอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ภาพในฟุตที่เอามาใช้ประกอบดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ซึ่งคอมโบนี้จะใช้การโจมตีด้วยโมเมนตัมเชิงมุมหรือแรงหมุนในการดีดงัดฝั่งตรงข้ามเป็นหลัก โดยจะมีคอนเซปต์ในการเล่นก็คือชูตให้แรงที่สุดและเลือกลงตำแหน่งให้ดีเพื่อให้ได้ดีดฝั่งตรงข้ามให้ออกครับสำหรับคอมโบนี้จะเป็นคอมโบที่ช่วยกันกับดันซอสสามแปดศูนย์ Low Flat พาให้ผมได้แชมป์ จี สาม และได้จับเบลดไนชิวทองเป็นครั้งแรก เนื่องจากในสมัยนั้นเบแต่ละตัวยังมีน้ำหนักไม่ค่อยเยอะ การใช้แรงหมุนของตัวเบลดล้วนๆ โดยที่แทบจะไม่ได้ใช้การเคลื่อนที่ในแนวแกน X มาช่วยวิ่งถ่ายน้ำหนักไปโจมตีเลยก็ยังพอจะสามารถทำได้ครับ ตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าเอา Shark แปดเลือกใส่ bit High Needle แล้วชูตแรงๆเลือกตำแหน่งลงให้เบวิ่งไป